สวัสดีค่ะ พบกับรายการเฮลดี้บันเทิงชั้นดีที่ทั้งสดและใหม่ สวัสดีค่ะตู่ธิดารัตน์ค่ะ สวัสดีค่ะแนนนาทีค่ะ สวัสดีค่ะ น้ำนิติการค่ะ น้ำคะเดี๋ยววันนี้แนทจะพาน้ำไปดูท่าเรือที่คึกคักที่สุดของโลกเลยนะคะ โอเคค่ะ ไปกันเลยค่ะ เออคือสงสัยเนี่ยคงพาไปผิดวันนะคะ วันนั้นมันคงเป็นวันหยุดนะคะ ค่ะ ช่วงนี้พักชมเรื่องร้อนๆกันก่อนค่ะ ในช่วง แอล จี เอ็ม Star News ได้เลิกลั่นระฆังวิวาห์สักทีสำหรับเฮียเอก แอล จี เอ็ม เก้า กับสาวนอกวงการนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆค่ะ
สำหรับพี่นะคะ พี่ก็ว่าเฮียเอกเนี่ยกับสาวนอกวงการนี้เขาก็รักกันดีก็สมควรแล้วล่ะค่ะสำหรับเลิกวิวาห์ในครั้งนี้ก็ยินดีด้วยนะคะ
โอ้ข่าวนี้ทำเอาเซอร์ไพรส์ไปทั่ววงการเลยนะคะ วันที่ เก้าถึงสิบ กรกฎาคมนี้ก็จะมีงาน แอล จี เอ็ม Connection ที่ยิ่งใหญ่อลังการ จะเป็นยังไงเราไปฟังคุณโชคกันเลยค่ะ
ค่ะคุณโจ้ไม่ทราบว่า แอล จี เอ็ม เก้า Connection ปีนี้จัดเตรียมอะไรไว้บ้างคะ
โอ้ไม่ต้องห่วงครับ ทั้งเรามีการการแสดงที่เต็มที่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็มีงานทั้งการเข้ากิจกรรมสำคัญร่วมกันครับ
อ่า
ทั้งสันทนาการเกม
ใช่ครับ หลายอย่างถือว่าตื่นเต้นทุกช่วงทุกตอน
ทุกโปรแกรมครับ
ครับ
ตั้งแต่รถออกจากมหาลัยจนถึงคืนวันสุดท้ายแห่งแอล
อ่า อ่า
จี เอ็ม สัมพันธ์สุดยอดแน่นอนครับ
มีคืนเดียวครับ
ขอคืนเดียวนะฮะแล้วเดี๋ยวพบกันครับ
ใช่ครับ
แล้วไม่ทราบว่าจัดที่ไหนอะคะ
ครับ
จากที่อะไรโรโรโรเซน่า
ตอนนั้นผมบวชอยู่ผมไม่รู้ครับ
อ๋อ ที่ปึกเตียงรีสอร์ทนะครับโรเซน่า
ครับ
เออนะที่ปึกเตียง
ใช่ครับ
นะครับ ก็มากันเยอะๆครับครั้งนี้ปิดรีสอร์ทครับ
ครับ ครับ
ก็เป็นพี่น้องเพื่อนๆ พี่ๆรุ่นเก่าๆครับจากแอล
อ่า มีอาจารย์ด้วย
จี เอ็ม จะมาร่วมกันในครั้งนี้ครับผม
ครับ
ค่ะรบกวนแจ้งวันอีกรอบได้ไหมคะ แล้วก็รายกิจการคร่าวๆว่ารถจะออกกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วันที่เรา โอเค วันที่เราจะไปก็คือวันที่ เก้า กรกฎาคมนะครับ
ใช่เสาร์เสาร์เสาร์นี้แล้วครับ
ครับผมก็คือมารวมตัวกันเจอกันที่มหาลัยนะครับ
ใช่ครับ มหาลัย
หกโมงเช้า
ครับ
นะครับ ห้าม รถ รถนี่ออกเลยทันที เวลา หกจุดศูนย์ศูนย์ น
ครับ
ครับผม
สำหรับ แอล จี เอ็ม Connection ครั้งนี้นะคะคงจะเตรียมงานกันอย่างดีที่สุด เราก็เลยอยากชวนทุกๆคนนะคะ ที่มีหัวใจเลือด แอล จี เอ็ม เนี่ยมาในงานครั้งนี้ ส่วนรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวต้องไปฟังในสกู๊ปนะคะ
รักกันไว้รักคนไทยด้วยกันนะคะ No one is too old to learn ค่ะ ไม่มีใครแก่เกินเรียนค่ะ สำหรับวันนี้พวกเราสามคนขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ
พบกันใหม่โอกาสหน้า
กับ LGM Tonight ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
LGM เก้า Channel จาก ตูวิชั่นส์